Yeah. Came at 17. Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะหมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ เสียงรบกวนก็มีนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยก็วันนี้นะคะ เจอกับใบเตยใบเตยมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ สถานการณ์ การงาน การเงิน ความรักนะคะ ในอีก 7 วันนะคะ สถานการณ์ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพในอีก 7 วันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สามารถที่จะเปิดเข้ามาฟังได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ยังไม่ได้ไลค์ไม่แชร์นะคะ ก็ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใบเตยด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะใบเตยขอบคุณพี่ๆที่สมัครสมาชิกในช่อง Support ใบเตยทุกๆช่องทางด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอในส่วนของตะกรุดนะคะ จัดโปรโมชั่น 299 นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นท้าวเวสสุวรรณสีม่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีส้มแบบนี้นะคะ มีออกแบบตามวันนะ ใครสนใจก็สอบถามสั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ มีหลายรุ่นหลายสีนะคะ ให้เลือกสรรกัน เดี๋ยวนะให้ดูอีกก่อน เมื่อกี้สีส้มใช่ปะ แล้วก็มีสีฟ้านะคะ ใครเกิดธาตุน้ำวันศุกร์นะ สั่งจองได้เลยค่ะ รุ่นนี้ 299 นะคะ แล้วก็สีนี้ ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็สอบถามสั่งจองได้เลย แล้วก็มีน้องแหวนโชคดีนะคะ มีพญาครุฑนะคะ คือกรอบใหญ่นะ ไม่ใช่กรอบเล็กนะ กรอบใหญ่ใหญ่มากนะคะ ใหญ่ชนิดที่แบบว่าใหญ่จริงใหญ่จังนะคะ นี่เลย ใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ องค์พญาครุฑนะคะ ก็สามารถที่จะบูชาได้เลย พญาครุฑมหาเศรษฐีนะคะ ร่ำรวยรุ่งเรือง เป็นรุ่นที่ทำพิธีมาแล้วนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เรามาสแกนตัวเราเองนี่แหละนะว่า สถานการณ์การงานการเงินความรักสุขภาพในอีก 7 วันจะเป็นยังไง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจจองคิวดูดวงตอนนี้มีเซต A กับเซต B นะคะเซต A ก็จะเป็นค่าครูไม่จำกัดตามกำลังทรัพย์ ไม่จำกัด คำถามไม่จำกัดค่าครูเซต A นะ สะดวกรอรับคำทำนาย 3-5 วันเซต B นะคะ ก็เป็นเซตที่ดูพื้นดวง วิเคราะห์พื้นดวง วิเคราะห์ชื่อนามสกุล แล้วก็เพิ่มเติมเป็นคำถามเจาะจงได้ ค่าครู 299 รับคำทำนาย 3-5 วันนะคะ ก็สนใจก็สอบถามได้เลยค่ะ โอเคนะคะ เรามาดู 2 ใบนี้ที่ใบเตยหยิบมานะ Feeling the World แล้วก็ Body and Soul นะคะ ก็พูดถึงเรื่องของ อารมณ์ พูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณ แล้วก็ร่างกายของคุณนะคะ จิตกับกายสัมพันธ์กันนะคะ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะ ร่างกายกับจิตวิญญาณของเราเนี่ยมันจะต้องสัมพันธ์กันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงว่า สถานการณ์การงานการเงินความรักสุขภาพของเราในอีก 7 วัน จะเป็นอย่างไรนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็ฟังให้สนุกฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็น Six of Pentacles ค่ะ ใบที่2ขึ้นมาเป็นเจ้า Chariot นะคะ ใบที่3ขึ้นมาเป็น The Moon ใบที่4ขึ้นมาเป็น Queen ดาบค่ะ ใบที่5ขึ้นมาเป็น Three of Wands โอเค เดี๋ยวเราต้องเอา ใบนี้มาตั้งตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนะ ลูกบอลก็กิ้ง แม่หมอก็จัดสถานที่แป๊บนะคะ โลกทั้งใบอยู่ในมือของคุณนะคะ คุณออกแบบคุณลิขิตชีวิตคุณเองได้นะ ดูต่อนะ Three of Pentacles ไม่ใช่สิ Three of Swords Four of Wands Judgment Page of Swords Seven of Wands นะคะ เราเองก็กดดันหน้าดูเลยล่ะ การงานการเงินชีวิตนะคะ ก็มีเรื่องที่เราต้องคิดต้องตัดสินใจเยอะแยะมากมายนะคะ บางท่านก็ต้องการที่ปรึกษาที่ดี บางท่านก็ต้องการคนที่สามารถที่จะ guideline นำทางชีวิตของคุณนะคะ ก็ในเรื่องของ การงานเนี่ยใบเตยมองว่าในอีก 7 วันเนี่ยเราเองก็ยังต้องมุ่งมั่นบากบั่นนะคะ ยังต้องสู้ต้องลุยต้องบุกอยู่ต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ง่ายเลยนะ บางคนรอข่าวเรื่องงานนะคะ บางคนเนี่ยทำธุรกิจการงานก็ต้องใช้กำลังกายกำลังสติค่อนข้างมากนะคะ บางท่านอยู่ในราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ กรกฎมีน แล้วก็มีธาตุดินมาปะปลายเด่นเป็นธาตุไฟเนาะ ธาตุไฟธาตุลมนะคะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้รับการกดดัน หรือมีวิกฤตมีปัญหาเข้ามาพอสมควรเหมือนกัน แต่ถามว่าด้วยความรู้ความสามารถที่คุณมีเนี่ย คุณจัดการได้ไหม การงานก็จัดการให้ราบรื่นลงตัวได้ ส่วนการเงินนะคะ ยังอยู่ในจุดที่เราเองเนี่ย เข้าซ้ายจ่ายขวา มีรายจ่ายเยอะนะคะ รู้สึกไม่สบายใจหรือไม่ปลอดภัยเรื่องการเงินในอีก 7 วันอ่ะ คือเข้าเยอะก็จริงแต่ก็ออกเยอะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังเรื่องระบบของเหลวในร่างกาย ส่วนในเรื่องของ สุขภาพความรักนะคะ ความรักก็อยู่ในจุดที่ มันอาจจะยังคลุมเครืออยู่นะคะ มันอาจจะยังคลุมเครือ มันอาจจะยัง ไม่ได้ชัดเจนอ่ะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ก้ำกึ่งว่าจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็ยังคลุมเครืออยู่นะ มันยังไม่ได้ ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจว่ารักครั้งนี้ปลอดภัย รักครั้งนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปเหมือนกับซีเรียสอะไรมากไม่ใช่ ยังมีเรื่องให้เราต้องกังวลใจอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคนถ้าเจ็บปวดเสียใจอยู่ก็อาจจะยังไม่ได้หายดีในทันทีทันใด ต้องใช้เวลารอ ต้องมีจังหวะเวลารอนะคะ บางคนต้องการการพักผ่อนชาร์จแบตนะคะ เหนื่อยอยากพักนะคะ วุ่นวายนะ อีก 7 วันเนี่ยยังวุ่นวายอยู่ในเรื่องงานในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ แต่เงินก็ไหลเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ยังเป็น7เหรียญอยู่นะ การเงินไหลมาเรื่อยๆอยู่ พอใช้อยู่ค่ะ ไม่ต้องห่วง ยังพอใช้อยู่นะ แล้วเราเองอาจจะมีโชคมีลาภด้วยในอีก 7 วันนะคะ มีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาด้วย แต่ว่าทิศทางเรื่องโอกาสเนี่ย มันจะมาพร้อมกับความยุ่งยากนิดนึง โอกาสดีๆมาพร้อมกับความยุ่งยากนิดนึง แต่ว่า ตัวคุณเองเนี่ยด้วยความรู้ความสามารถที่คุณมีคุณก็ ค่อนข้างที่จะเติบโต ค่อนข้างที่จะมีความแกร่งในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินไม่ห่วง เรื่องงานก็ไม่ห่วง เรื่องความสัมพันธ์ก็ ใครที่รอจังหวะรอเวลาให้มันชัดเจนก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นนะคะ แต่ในอีก 7 วันถ้าถามว่ามันสถานการณ์มันเป็นยังไงมันก็ยังคลุมเครืออยู่ 3 วันดี 4 วันไข้มามาหายหายก็ยังเป็นแบบเดิมอีหลอบเดิมอยู่นะคะ ยังไม่ได้ชัดเจนมากว่าเขาจะชัดเจนกับเรา หรืออยากจะตกล่องปองชิ้นเป็นแฟนกับเรา เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี่ยมันยังดูอึมครึมอยู่ แต่ทิศทางการงานการเงินในอีก 7 วันเนี่ยค่อนข้างโดดเด่น ใครที่สุขภาพไม่ดีป่วยกระเสาะกระแสะนะคะ 3 วันดี 4 วันใกล้วันละโรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ปวดหัว พรุ่งนี้ปวดท้อง วันนี้ไม่สบายนอนไม่หลับเพลีย พรุ่งนี้รู้สึกว่าเคล็ดขัดยอก ปวดข้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเริ่มดีขึ้น ในอีก7วันมันจะเริ่มดีขึ้นถึงมันจะไม่ได้ดีแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันแต่มันก็ดีขึ้นดีขึ้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นตามลำดับนะคะแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นตามลำดับมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะได้รับคำแนะนำได้รับคำชี้แนะเพิ่มเติมในส่วนของการใช้ชีวิตในเรื่องของการงานการเงินนะชีวิตค่อนข้างดีค่ะนะแต่ก็อาจจะแบบมีเรื่องที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยใบเตยทำไมมันไม่ค่อยสบายใจเลยอ่ะมันหงุดหงิดใจมันรู้สึกแบบ มันไม่โอเคมันหงุดหงิดอารมณ์เสียอารมณ์บ่จอยอารมณ์บ่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะในอีก7วันคุณจะรู้สึกหงุดหงิดบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของฮอร์โมนมันแปรปรวนบางคนจะเป็นประจำเดือนนะคะอาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวก็อยากกินของเปรี้ยวเดี๋ยวก็อยากจะแบบ อยากจะมีกินอะไรแปลกๆอ่ะช่วงเนี้ยนะคะอาจจะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนผิดปกติกำลังจะเป็นประจำเดือนก็ได้นะคะทำให้คุณรู้สึกกระวนกระวายกระวีกระวาดหงุดหงิดใจ คืออะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจมันเห็นก็แล้วมันขัดหูขัดตาไปหมดอารมณ์ประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จิบน้ำระหว่างวันบ่อยๆออกกำลังกายด้วยนะคะทำจิตใจให้มันปลอดโปร่งโล่งสบายแล้วมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาเองถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จะเป็นช่วงที่รู้สึกว่าทำอะไรก็แบบหัวเสียง่ายหัวร้อนง่ายใจร้อนง่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันจะเป็นช่วงสั้นๆนะหลังจาก7วันไปมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะเราจะรู้สึกมีพลังแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างมากนะคะคือใน7วันเนี่ยคิดอะไรเนี่ยเหมือนเราจะลุยเลยลงมือเลยไม่ค่อยอยากมีระยะเวลารอคอยเท่าไหร่ ใครรอข่าวเรื่องการงานอยู่ก็รออีก7วันนะคะน่าจะมีสัญญาณดีๆเรื่องงานเข้ามา สุขภาพเริ่มเข้าที่เข้าทางเข้าที่เข้าทาง การเงินเริ่มดีขึ้น แต่ความสัมพันธ์ก็ต้องไปเรื่อยๆไปเนิบๆช้าๆนะคะรีบมากไม่ได้นะ เราไปดูไพ่สำรับอื่นเสริมนิดนึงนะ จังหวะเวลามันต้องรออ่ะ บางอย่างมันต้องรอ มีใครเกิดวันอาทิตย์ไหมหรือมีใครอยู่ในธาตุไฟไหมคะ หรือมีกรกฎอ่ะที่มันชัดๆ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกคุณ ก็หัวร้อนใจร้อนกันบ้างเป็นธรรมดานะคะ โอเคเราดูไพ่เสริมอีกนิดนึงนะ ชุดไหนดี ชุดนี้ก็แล้วกันไม่ค่อยได้ใช้ อ่านแรนดอมนะคะอ่านแรนดอม อย่าไปซีเรียสนะคะรับเอาพลังงานดีๆไปนะ ดูต่ออีกสัก5ใบก่อนจบคำทำนายในคลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะ ดูซิ เปาบุญจิ้นขึ้นมาเลยความยุติธรรมค่ะเกิดขึ้นชัดเจนในอีก7วันนะ ค่อนข้างเด็ดขาดแล้วก็พร้อมจะทิ้งค่ะอะไรไม่ดีเขี่ยทิ้งไปเลยจ้าอะไรไม่ดีทิ้งไปเลยจ้า แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเองอาจจะวุ่นวายสายสมรนะหยิบจับอะไรหลายอย่างหลายทางในเวลาเดียวกันนะ เป็นช่วงที่เรากำลังสร้างรากฐานชีวิตอยู่สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองอยู่ก็ไม่แปลกหรอกที่เราจะวุ่นวายหาเงินหาทองนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเหน็ดเหนื่อยมากๆนะคะสุขภาพเนี่ยต้องดูแลตัวเองดีๆนะแล้วก็ส่วนใหญ่เราเองก็จะต้องทำอะไรเพื่อส่วนรวมนะคะทำอะไรเพื่อส่วนรวมคือต้องเสียสละต้องให้ต้องช่วยเหลือแล้วชีวิตจะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองมากๆนะคะก็ถือว่าช่วงนี้ จับปลาหลายมือนะคะทำอะไรหลายอย่างในเวลา เดียวกันในเวลาที่มันกระชั้นชิดคือคุณก็ทำได้ดีแหละนะเป็นคนที่จับปลาหลายมือแล้วดีอ่ะ <laughs> จับปลาหลายมือแล้วดีเด้อนี่แหละโลกทั้งใบเป็นของคุณนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ชีวิตเป็นอย่างไรนะคะออกแบบค่ะลิขิตชีวิตของคุณนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมนั่งสมาธิสวดมนต์เยอะๆด้วยมันจะทำให้คุณมีสติมากๆนะคะวันนี้พิมพ์555นะคะรับพลังงานดีๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะการงานโดดเด่นการเงินก็ปังส่วนสุขภาพก็ต้องดูแลดีๆนิดหนึ่งส่วนความรักนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะขอให้คุณโชคดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ